ทำไมต้องดื่มรังนกแท้ไวท์โกลด์เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กับช่องเครื่องดื่มรังนกแท้ไวท์โกลด์นะคะวันนี้ EP 7 นะคะเราจะมาพูดถึงประเด็นว่าทำไมต้องดื่มเครื่องดื่มรังนกแท้ไวท์โกลด์นะคะ อันดับแรกเลยนะคะรังนกไวท์โกลด์ของเราเนี่ยมีแหล่งผลิตอยู่ที่ประเทศไทยนี่เองนะคะซึ่งอยู่ในที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะคะและเราเนี่ยก็รับรังนกมาจากทางภาคใต้ของประเทศไทยเราเช่นกันนะคะ ชื่อบริษัทของเรานะคะนั่นก็คือบริษัท TTS Beverage นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 นะคะ ดำเนินธุรกิจการค้านะคะนำเข้าและส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภค เมื่อก่อนนะคะการที่เราจะหาทานรังนกเนี่ย แน่นอนว่าเราเนี่ยต้องมีการควักเงินจ่ายในราคาที่สูงพอสมควรเลยนะคะ แต่พอมาปัจจุบันเนี้ยอะไรๆก็ง่ายขึ้นนะคะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มรังนกเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งทางบริษัทของเรานะคะก็ได้มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรังนกนะคะนั่นก็คือรังนกแท้ไวท์โกลด์นั่นเองซึ่งเป็นรังนกแท้จากธรรมชาตินะคะแล้วเนื้อรังนกเนี่ยเราก็ให้แบบแน่นเต็มขวดเลยนะคะทุกคนถ้าจะถามว่าทำไมนะคะ ทำไมเราต้องทานรังนกด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าในรังนกเนี่ยจะมีสารบางอย่างนะคะที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถสร้างเองได้ในเมื่อปัจจุบันนะคะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรังนกพร้อมดื่มเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายหลากหลายยี่ห้อนะคะแล้วทำไมต้องเป็นรังนกแท้ไวท์โกลด์ด้วยล่ะ จุดเด่นเลยนะคะนั่นก็คือ1เลยบริษัทของเรานะคะเป็นบริษัทที่นำเข้าส่งออกเกี่ยวกับรังนกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือของเรานะคะในการผลิตรังนกเนี่ย แน่นอนว่าเป็นเครื่องมือผลิตที่ทันสมัยนะคะแล้วก็มาตรฐานในระดับสากลเลย เรามีการตรวจเช็คคุณภาพทุกขั้นตอนนะคะรวมไปถึงการตรวจเช็คเครื่องมืออุปกรณ์ในการผลิตด้วยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเน้นความสะอาดปลอดภัยและมีการฆ่าเชื้อด้วยระบบ sterilize ทุกขวดเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะยังได้รับมาตรฐาน GMP HACCP แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ คุณภาพของเนื้อรังนกที่เราใช้นะคะรังนกที่เราใช้นะคะเป็นรังนกจากทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานี่เอง รังนกของเรานะคะชิ้นใหญ่ขาวสะอาดผ่านการคัดสรรมาอย่างดีนะคะผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็ผ่านการทำความสะอาดมาอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ รังนกเนี่ยได้ประโยชน์ครบถ้วนแน่นอนนะคะ และเมื่อผ่านระบบความร้อนนะคะ เราจะมีการควบคุมอุณหภูมิของความร้อนนะคะ ให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ เพื่อไม่ให้ทำลายคุณประโยชน์ของรังนกนั่นเองค่ะ รังนกไวท์โกลด์มีทั้งหมด 2 สูตรด้วยกันนะคะ สูตรที่ 1 เลยก็คือ สูตรน้ำตาลกรวดค่ะ สูตรนี้จะใช้น้ำตาลกรวดนะคะ เป็นตัวให้ความหวานนะคะ บอกเลยว่ามีความหอมที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วรสชาตินี่กลมกล่อมมาก เพราะว่ารังนกของเรานะคะ จะทำสูตรที่ไม่หวานจนเกินไปค่ะ เหมาะสำหรับดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรไซลิทอลค่ะ สูตรนี้จะใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล นั่นก็คือไซลิทอลและซอร์บิทอลนั่นเองค่ะ เหมาะกับใครที่ไม่ทานน้ำตาลนะคะ หรือว่าอาจจะมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับการที่ทานน้ำตาลไม่ได้ หรือว่าใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ เหมาะที่จะทานสูตรนี้มากๆเลย ทั้ง2สูตรนะคะ มีรสชาติที่หวานพอดีนะคะ แล้วก็กลมกล่อมมากๆ แล้วก็แคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ แล้วรสชาตินี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เนื้อรังนกเราให้มากถึง 1.88% เลยนะคะ บริษัทของเราส่งออกรังนกไปต่างประเทศหลากหลายประเทศมากๆเลยนะคะ นี่ ดังตัวอย่างที่ภาพที่ขึ้นโชว์ตอนนี้เลยนะคะ รังนกไวท์โกลด์มีทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะคะ มีขนาด 45 ml 75 ml แล้วก็ 185 ml ค่ะ ซึ่งสูตร 185 ml นี้นะคะ จะเป็นสูตรรังนกผสมกับเห็ดหิมะค่ะ มีทั้งหมด 4 รสชาติด้วยกัน นั่นก็คือสูตรน้ำตาลกรวดนะคะ สูตร sugar free สูตรโสม และก็สูตรลำไยค่ะ ทั้ง 4 สูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยกลมกล่อมทั้ง 4 สูตรเลยค่ะ ประโยชน์แน่นเต็มเต็มขวดด้วยนะคะ ยังไงทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจรังนกแท้ไวท์โกลด์นะคะ นี่เลย ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามนี้เลยค่ะ อ่านหนังสือ 10 รอบไม่เคยจำ ดื่มรังนกแท้ไวท์โกลด์เป็นประจำ โอ้โห ความจำดีเลิศเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมดื่มรังนกแท้ไวท์โกลด์ทุกวันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ